วันนี้จะพามาดูเสื้อเพลาของหกล้อนะครับท่านใดที่ใช้หกล้อเนี่ยจะเจอปัญหาบ่อยๆคือเสื้อเพลาของหกล้อนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่า เอ็น พี อาร์ เอ็น คิว อาร์ เนี่ยเสื้อเพลาเขาชอบขาดนะครับมันจะแตกต่างจากสิบล้อนะถ้าเป็นของสิบล้อเนี่ยเสื้อเพลาไม่ค่อยขาดครับแต่ว่าเขาจะร้าวถ้าเป็นหกล้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยร้าวนะครับส่วนใหญ่จะเจอขาดถ้าเสื้อเพลาของเราขาดแล้วเนี่ยจะดูยังไงว่าตัวใหม่ที่จะซื้อมาใส่ใหม่เนี่ยดูตรงไหนว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีนะครับนี่เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เวลาถ้าจะซื้อเสื้อเพลาเส้นใหม่นะครับสิ่งที่จะต้องดู หกล้อนะ นะครับดูบริเวณบ่าครับบ่าของร่องที่จะใส่ลูกปืน ก่อนที่เขาจะขาดเนี่ย เขาจะมีรอย ชำรุดมาก่อนมันจะแคร็กมันจะเป็นแบบนี้อ่ะผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันเป็นแบบไหนถ้ามีรอยกระเทาะแบบนี้นะครับอันนี้เริ่มแล้วเริ่มจะจะไม่ดีแล้วใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันจะขาดแบบดีดูยังไงเห็นไหมครับฝั่งเนี้ย รอยเขาจะเรียบ เป็นรอยกลึงมาปกติไม่ใช่สึกหรออะไรรอยเขาจะเรียบไม่มีรอยก่อน แตกต่างจาก ข้างเมื่อกี้ที่ดูนะครับ อันนี้จะเรียบสวยสวยงามนะครับนี่ก็คือการดูเสื้อเพลาครับส่วนใหญ่เป็นของหกล้อครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Hino นะ เอฟ ซี เก้า เจ Hino นะถ้าเป็น Isuzu ก็จะเป็นตัว เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกล้อสองรุ่นนี้เสื้อเพลาเขาชอบขาดครับไม่ขาดดิหัก พอหักพอเสื้อเพลาหักแล้วนะครับนอกจากเสื้อเพลาหักแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทิ้งเอ่อสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนไปด้วยคือเพลาข้างเวลาเสื้อเพลามันหักเพลาข้างเขาก็จะเสียไปด้วยครับนี่คือการดูว่าถ้าจะไปเลือกเสื้อเพลาเส้นใหม่ต้องดูตรงไหนนะครับลองดูนะครับคิดถึงอะไรคิดถึงผู้ใหญ่เอ๋สวัสดีครับ